สวัสดีครับ วันนี้เล่าถึงข่าวแตงโม น้องแตงโมนะครับที่เสียชีวิตบนเรือ วันนี้อัจฉริยะพร้อมอาจารย์ปานเทพ ได้แถลงข่าว การเสียชีวิต ได้หลักฐานใหม่ น้องแตงโมถูกแทง ไปฟังอาจารย์ ปานเทพ กับคุณอัจฉริยะแถลงข่าวได้เลยครับ
นะครับ โดยนำโดยคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ซึ่งเป็นผู้ร้องนะครับ ได้มาเป็นสักขีพยานแล้วก็มาอยู่ในฐานะผู้สนับสนุนนะครับ ให้กับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้ทำการสืบสวนให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ส่วนที่เราได้ให้ข้อมูลไปก็คือจุดสังเกต 8 จุด จากที่ภาคประชาชนทำงานมา 3 ปี แล้วเห็นจุด GPS ทั้งหลายนะครับ ที่คิดว่า น่าจะมีประโยชน์ต่อการตัดสินใจของคนบนเรือในทุกมิติ ไม่ว่า ประเด็นในเรื่องของการ เสียชีวิต หรือไม่ ขณะที่อยู่บนเรือหรืออยู่นอกเรือ จุดที่ออกจากเรือ หรือจุดที่ นำมาตกน้ำนี่ไม่ได้แปลว่า มาเสียชีวิตเพราะตกน้ำนะครับ ทั้งหมดเหล่านี้เป็นจุดที่เราได้เรียบเรียงและรวบรวมมา 3 ปี นะครับ และนอกจากนี้ความจริงแล้ว 3 ปีแล้วคุณอัจฉริยะได้สำรวจทั้ง ตำแหน่งดินนะครับ ลักษณะของดินแม้กระทั่งตอนมิสแกรนด์ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็เรียนให้ทราบว่าณขณะนี้การสำรวจ ของกรมสอบสวนคดีพิเศษได้อาศัยอีกหลายหน่วยงานอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่า อย่างเช่นกรมชลประทานเราก็ดีใจว่าได้มาสแกนทั้งสายแม่น้ำทั้งหมดทั้งทุกแนวไม่ใช่แค่ 8 จุด นะครับ ผมก็เชื่อว่า กระบวนการที่เกิดขึ้นทำให้เรามั่นใจว่าจะได้ผู้กระทำความผิด ในการช่วยเหลือคนบนเรือ หรืออาจจะแตกแยก คดีไปเป็นอย่างอื่นนะครับ มีมากกว่านี้เนี่ยมากขึ้นแน่ๆนะครับ ซึ่งทำให้เราเชื่อมั่นว่า ความยุติธรรมจะกลับมา ให้กับคุณแตงโม ได้ดีขึ้นกว่าเดิมในรอบ 3 ปีที่ผ่านมาครับ เบื้องต้นก็รู้สึกพอใจครับกับเหตุการณ์วันนี้นะครับ เอาเป็นคำถามดีกว่าครับ เชิญครับ ถามว่า
อ่ะเดี๋ยวผม
เดี๋ยวคุณช้าเชิญครับ
อย่างนี้ครับ พรุ่งนี้ 6:30นะครับ ผมจะให้อาจารย์ปานเทพเปิดภาพน้องแตงโมที่ถูกแทง 6:30 6:30ตอนเย็น นิวฮาวนิวฮาว และผมจะให้อาจารย์ปานเทพเปิดบาดแผลที่น้องแตงโมถูกแทงแล้วกัน นะซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนยังไม่เคยเห็นนะ ภาพแตงโมถูกแทง
ไปหาคืนนี้ดูว่าทันผมไหมพรุ่งนี้ 6:30 นนะอาจจะมีสื่อรู้ก่อนผมก็ได้
นะผมเอาไว้ผมส่งภาพอาจารย์ปานเทพแล้วว่า ภาพเนี้ยผมกับทางดีไอเนาะ ได้มีการตรวจสอบกันแล้วนะครับเป็นภาพที่น้องแตงโมถูกแทงแล้วกัน นะส่วนจะแทงตรงไหนนั่นน่ะเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อาจารย์ปานเทพจะเป็นคนเฉลยนะครับ
ครับ แล้วก็หลังรายการผมถ้ายังสงสัยอยู่ก็ติดตามคุณอัจฉริยะต่อที่คนดันเมืองไทยนะครับ
2 ทุ่ม
2 ทุ่มต่อกันเลยครับ นะ
ถ้าตั้งการแถลงถ้ายังสงสัยอยู่นะคะจะมีการตั้งแถลง
เชื่อว่าหมดข้อสงสัยครับจะหมดข้อสงสัยเลยครับ และจะรู้เลยว่าไม่มีทางเป็นใบพัดเรือเด็ดขาด การเสียชีวิตครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องใบพัดเรือ ไม่ใช่เรื่องของการตกน้ำธรรมชาติแน่ๆครับ แล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้ ไม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านอื่นเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์ไม่โทรศัพท์เลยนะครับเกี่ยวข้องกับนิติเวชนิติวิทยาศาสตร์ แผลจากผู้เสียชีวิต ชัดเจนครับว่าเป็นการตายแบบผิดธรรมชาติครับไม่ใช่ตกน้ำตามธรรมชาติแน่ๆครับ
หลังจากนี้จะมีการไปตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
คือณเวลาตอนนี้เนี่ยเรา ก็ถือว่าอะไรที่เป็นข้อมูลให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยรายวันนะครับเราส่ง เชื่อว่าการส่งมอบให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ มีการพิสูจน์ ด้วยกระบวนการที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการขอความร่วมมือ การสืบค้นข้อมูล แล้วก็การใช้เทคโนโลยีที่พร้อมมากกว่าภาคประชาชนเยอะครับ ตอนนี้เชื่อว่าเขาทำงานได้ไปไกลมากแล้วและ ลึกๆผมกับคุณอัจฉริยะเชื่อว่า อาจจะมีคดีเป็นเลขคดีได้เนี่ยนะครับ ไม่เกินเดือนพฤษภาคม ถ้าที่ผมสังเกตดูนะเรามั่นใจว่าจะมีความคืบหน้าเร็วๆนี้ครับ
ในวันที่ 23 พฤษภาคมค่ะจะเป็นการตัดสินคดีเรื่องของประมาทนะคะถ้าเกิดว่ามีการตัดสินเนี่ยมันจะส่งผลกับการทำงานของเราไหมคะ
ไม่เกี่ยวเลยคนละเรื่องเลย นะครับศาลจังหวัดนนทบุรีตัดสินยังไงก็เป็นดุลพินิจของท่านเลยแต่ของเรานี่เป็นคดีใหม่เลยข้อหาใหม่ครับ แล้วก็เป็นคดีพิเศษตามท้ายพรบ นะครับของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับตามท้ายเลยนะครับสามารถเป็นคดีพิเศษได้โดยอำนาจของอธิบดีนะครับไม่ใช่อำนาจของคณะกรรมการพิเศษ
คือตอนที่คณะกรรมการตอนที่อธิบดีตั้งคณะกรรมการชุดนี้นะครับผมเรียนให้ทราบว่าตั้งโดยต้องอาศัย อำนาจของคณะกรรมการสอบสวนคดีพิเศษ ถ้าเกิดจะยกฐานะจากการสืบสวนเป็นการสอบสวนนะครับในกรณีเจ้าที่รัฐละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ อันนั้นคือประเด็นหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดบัญชีแนบท้าย เข้าเกณฑ์ สามารถเป็นคดีได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านคณะกรรมการนะครับ แล้วก็สามารถสั่งฟ้องได้นะครับ เพราะฉะนั้นณถึงเวลาตอนนี้เราเชื่อว่ามีหลายคดีที่ไม่ใช่เรื่องละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับ ซึ่งเชื่อว่าตอนนี้ หลักฐานคงมีความ ทำการสืบสวนไปไกลมากแล้วนะครับ แล้วก็คงจะได้ความจริงเร็วๆนี้ครับ คิดว่าประมาณเดือนเมษายนนี่แหละครับ คงจะรู้เรื่องครับ